สวัสดีค่ะ รายการหมออาสากับจสร้อยในวันนี้นะคะ วันนี้ก็คุยกันถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่มีผลกระทบต่อเด็กๆต่อเยาวชน ซึ่ง เรียกว่ามันมาไวมากนะคะ นั่นก็คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ายังมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้ากันนะคะ บางคนคิดว่าเอ๊ะมันคือกลิ่นมันก็ดูดีนะนะคะ มันอาจจะไม่ได้มีอันตรายอะไรมากมายนักเรียนว่าเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะคะนะคะ น่าจะยังคงจำกันได้ว่าในเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ ที่มีดาราชาวไต้หวันนะคะ ที่เธอก็โพสต์ว่าเธอโดนรีดเงินนะคะ จากการที่มาเที่ยวประเทศไทย แล้วก็พกบุหรี่ไฟฟ้านะคะ เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะ ในเรื่องของการรีดไถอะไรกันก็เป็นคดีกันไปนะคะ แต่อีกอันหนึ่งที่สังคมได้เรียนรู้กันนะคะ ก็คือว่าทำให้มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายค่ะนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะนำเข้าประเทศได้นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ ทั้งเรื่องของตัวบุหรี่ไฟฟ้า ทั้งเรื่องของความเข้าใจผิดๆ เรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ วันนี้นะคะก็มาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ กับทางรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์แพทย์หญิงเริงฤดี ปธานวนิชนะคะ ซึ่งคุณหมออยู่ที่ภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชน คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ตอนนี้คุณหมอมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ คุณหมอคะ ความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ว่า คุณสมบัติของมัน ความอันตรายของมันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ย ความเข้าใจผิดๆตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ก็ เอ่อ อย่างที่คุณวีนาบอกเนาะ ตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มเข้ามาแพร่หลายใน ในประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในช่วง เอ่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะ สองสาม ปีหลังเนี่ย เริ่มเข้ามาระบาดเยอะมากๆในกลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะ อย่าง
ค่ะ
การสำรวจล่าสุดขององค์การอนามัยโลกที่ทำร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ก็พบว่าอัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กม.ต้นเนี่ยสูงถึง สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อือฮึ
ทีนี้ก็เลยมาที่คำถามว่า เอ๊ะ ทำไมบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเด็กและเยาวชนเขาถึง เอ่อ สูบกันเพิ่มขึ้นนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของความเข้าใจผิดที่คุณวีนาบอกนะคะ ก็คือ เอ่อ เด็กส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้าใจว่าไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมัน มันไม่อันตราย บางคนก็บอก เอ้ย มันเป็นแค่ไอน้ำนะคะ
อืม
หรือว่าอันตรายน้อยกว่าการสูบบุหรี่ธรรมดา
ค่ะ
ซึ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่เป็นสิ่งเป็นข้อมูลที่ผิดๆที่ ที่ ที่ ที่หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะ
ค่ะ
อย่างประเด็นที่บอกว่า เอ่อ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นแค่ไอน้ำ มันก็เหมือนสูบไอน้ำแหละ ไม่ ไม่มีอันตราย อันนี้หนึ่ง
อืม
เป็นหนึ่งความเข้าใจผิดเลยนะคะ เพราะว่าในตัวของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันไม่ใช่เป็นไอน้ำ คือมันไม่ ไม่ได้ มันมีสารเคมีหลายๆชนิดที่อยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็เป็นสารเคมีที่มีอันตรายต่อสุขภาพด้วยนะคะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว
ค่ะ
เอ่อ โลหะหนัก สารก่อมะเร็งนะคะ แล้วก็ เอ่อ สารอินทรีย์ระเหยง่ายนะคะ หรือเอ่อ
อืม
เป็นกลุ่มที่ฝุ่นจิ๋วที่เรา เอ่อ รู้จักกันนะ เป็นฝุ่นฝุ่นพิษ
อื้อฮือ
พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะ
หรือ พี เอ็ม หนึ่ง อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ที่เรารู้จักกัน หรือแม้แต่ว่าเป็นสารเคมีที่เราอาจจะรู้จักคุ้นเคย เช่นกลุ่ม เอ่อ ยาฆ่าแมลงเนาะ เอ่อ น้ำยาดองศพอะไรต่างๆเนี่ย สารตะกั่ว
โอ้โฮ
สารแคดเมียมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่มันเป็นสารอันตรายที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้า และที่สำคัญ เอ่อ ไป ไปกว่านั้นเนี่ย ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสารนิโคตินนะคะ ซึ่งเป็น
อืม
สารเสพติดที่มีฤทธิ์เสพติดสูงมากๆเลยนะคะ เทียบเท่ากับเฮโรอีนหรือโคเคนเลยนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ก็เป็น เป็นตัวเดียวกับที่อยู่ในบุหรี่มวนนะคะ แต่ที่มันอาจจะแย่ไปกว่านั้นก็คือสารนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเทียบกับบุหรี่มวนแล้วเนี่ย มีปริมาณที่เรียกว่าสูงมากกว่า
อ้อ
บุหรี่มวนด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆเนี่ย ซึ่งเราเรียกวัยรุ่นอาจจะเรียกว่าพอตนะ วัน วันก่อนก็ยังมีเด็ก เด็กมาถามอาจารย์ว่าพอตกับบุหรี่ไฟฟ้ามันเหมือนกันไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าเด็กก็อาจจะยังเข้าใจว่าพอตก็เป็น
อืม
เอ่อ เหมือนของอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย เขา เขาไม่รู้ว่าจริงๆพอตเนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนชื่อเล่นของบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ
ค่ะ อืม
ที่เขาออกแบบมาให้ใช้แล้วก็คือ เอ่อ สูบได้เลยไม่ต้องเติมน้ำยาไม่ต้อง เอ่อ ชาร์จไฟอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
รุ่น รุ่นพอตพวกนี้แหละที่มีสารนิโคตินเนี่ยที่สูงบางยี่ห้อเนี่ยมีนิโคตินสูงเทียบเท่ากับบุหรี่ธรรมดาถึง ยี่สิบ ซองนะคะ
อื้อ
ก็
ฮือ
เป็นสิ่งที่ ที่มีอันตราย ค่อนค่อนข้างที่จะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถามว่า
แล้วที่ที่อาจารย์ อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า
ค่ะ
เด็ก ม.ต้น โอ้โฮ ม.ต้น นี่อายุ สิบสามสิบสี่เองนะคะ
สิบสามถึงสิบห้า ปี ใช่
อืม ที่เข้าถึง
แต่แต่
โอ้โฮแล้ว
อน่า แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นนะคะคุณวีนา คือเรา
ค่ะ
เอ่อ มีการ มีหลาย หลาย หลายทีมที่ลงไปเก็บข้อมูลใน ในนักเรียนชั้นประถมศึกษานะคะ
ค่ะ
เอ่อ ก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันระบาดไปจนถึงชั้นประถมศึกษาแล้วนะคะ
เด็กประถมเนี่ยนะคะ
เอ่อ ใช่ ก็คือเราเห็นออกในข่าวมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โฮ ค่ะ
ว่าเด็ก เจ็ด ขวบ เด็ก เก้า ขวบ มีการใช้บุหรี่ไฟฟ้า อันนี้มันมีการ
อืม
เอ่อ อย่าง อย่างของที่รามาเนี่ย เราส่งนักศึกษาแพทย์ลงไปชุมชน เอ่อ หมุนเวียนไปตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็มีอยู่ ช่วงหนึ่งที่นักศึกษาแพทย์เนี่ยลงไปเก็บข้อมูลที่โรงเรียนประถมศึกษาแห่งหนึ่ง เอ่อ ใน ในว่าจะเป็นภาคกลางหรือภาคเหนืออะไรเงี้ยนะคะ ก็ตกใจมากเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ น้องๆนักศึกษาแพทย์ก็ไปคุยกับเด็กประถม ปสี่ ถึง ปหก ในโรงเรียน ก็พบว่าอย่างโรงเรียนแห่งหนึ่งในภาคกลางเนี่ย ปสี่ ปหก เนี่ย สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี่เคยสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้ว นะคะ
โอ้โฮ
อ่า แล้วโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยสูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เคยสูบแล้วนะคะ ก็มันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าตกใจมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าเทียบกับบุหรี่ธรรมดาหรือบุหรี่มวนแล้วเนี่ย ในอดีตที่เรามีการเก็บข้อมูลมาต่อเนื่องเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ย เราก็จะพบว่าอายุเฉลี่ยที่คน คนไทยเริ่มสูบบุหรี่มวนเนี่ย ปกติจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ปี หรือ หรือว่าเป็นช่วงม.ม.ปลายนะคะ
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ไม่ว่าจะด้วยรูปลักษณ์หน้าตาที่ออกแบบมาให้ดู เอ่อ น่ารัก ดูมันไม่น่ากลัว
อืม
ดูเป็นเหมือนของเล่น เอ่อ หรือเป็นเครื่องเขียนอะไรต่างๆ
ค่ะ
เครื่องประดับเนี่ย มันก็เลยทำให้เด็กๆเนี่ยมองไม่ออกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสารเสพติด ก็ ก็ไปทดลองใช้อะไรต่างๆนะคะ
อืม
แล้วด้วยมันมีกลิ่นหอม
ค่ะ
ที่ ที่เหมือนหลอกเด็กอะเนาะ คือกลิ่นเนี่ยมีเป็นกลิ่นผลไม้กลิ่นขนมหวานต่างๆเนี่ย
อืม
เป็นหมื่นๆชนิดกลิ่นเลยนะคะ มันก็เลยทำให้เด็ก
ค่ะ
เข้าใจผิดคิดว่าเออมันก็เหมือนของเล่นชิ้นหนึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาลองสูบ
อือ
แล้วที่อาจจะน่ากลัวกว่านั้นคือพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าไอ้ของสิ่งเนี้ยมันเป็น
อืม
เอ่อ บุหรี่ไฟฟ้ามันมีสารเสพติด บางคนก็อาจจะซื้อให้ลูกๆใช้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็
อืม
มัน มันก็เลยกลายเป็นว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยมัน มัน มันระบาดแล้วใน ในเด็กประถมเป็นต้นไปนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่
โอ้
น่ากลัวนะคะ
ค่ะ แล้ว แล้ว เอ่อ จากการที่เด็กเขาได้ลองบุหรี่ไฟฟ้านะคะคุณหมอคะว่า เอ่อ เมื่อสูบ เมื่อใช้ครั้งแรกนะคะ มันจะทำให้เขาเกิดการติด แล้วก็มีการใช้อย่างต่อเนื่องไปไหมคะ?
ค่ะ ก็พวกนี้เป็นสารเสพติดนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกคือมีสารนิโคติน นิโคตินเนี่ยเป็นสารเสพติดที่มีฤทธิ์เสพติดสูงเทียบเท่ากับเฮโรอีนเลยนะคะ ก็มันสามารถที่จะขึ้นสู่สมองได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาเจ็ดวินา
โอ้โฮ
เจ็ดวินาทีขึ้นสู่สมองละ แล้วพอโดยเฉพาะสมองเด็ก เด็กๆเนี่ยค่ะ เด็กและวัยรุ่นที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบห้า ปีเนี่ย ใน ในกลุ่มเนี้ยเขาสมองเขากำลังเจริญเติบโต มีการสร้างเซลล์สมองอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม
ก็คือสมองเขายังพัฒนาได้ไม่เต็มที่เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าได้รับสารเสพติด เนี่ย สารนิโคตินเนี่ย มันก็จะไปทำลายการเจริญเติบโตของสมอง แล้วก็
อืม
เอ่อ มีผลกับสมองเด็กไม่ว่าจะเรื่องของความจำการเรียนหงุดหงิดนะ การควบคุมอารมณ์ต่างๆ แล้วเด็กเนี่ยก็จะทำให้คือเสี่ยงที่จะคือเสพติดติดง่ายกว่า กว่าผู้ใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้อันตรายเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อย่างที่เรา เอ่อ ที่ได้ไปคุยกับเด็กประถมเนี่ย หลายๆคนเนี่ยคือก็ ก็ถามว่าทำไมถึงยัง ยังเลิกสูบตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ สิ คำตอบที่ได้คือหลายๆคนเนี่ยมีอาการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็จะพูดบอกว่า
ค่ะ
เออ ถ้าเขาไม่ได้สูบเขาจะมีอาการหงุดหงิดเนาะ แล้วก็
อืม
เอ่อ เหมือนอยากที่จะสูบอะไรเงี้ย มัน มันก็บ่งชี้ว่ามันเด็ก เด็กกลุ่มเนี้ยก็คือติด ติดสารนิโคตินอันเนี้ยไปแล้วนะคะ
อืม ค่ะ โอ้ ดูแล้วน่ากลัวมาก คือมัน มัน มันน่ากลัวกว่าที่คิดจริง ๆ กับกลิ่นที่มันเย้ายวนทำให้เด็ก ๆ แล้ว แล้วอาการของเด็กใน ในขณะนี้ที่เรียกว่าติดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย คืออาการเนี่ยมัน มันรุนแรงมากขนาดไหนคะ ณ ขณะนี้ที่คุณหมอได้มีเคสมาอะค่ะ
ค่ะ ก็ เอ่อ จริงๆเรื่องเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าอาการก็อย่างที่บอกเนาะ คือมันพวกนี้มันไปทำลาย เอ่อ ตัวพัฒนาการของสมอง ก็จะมีอาการทางสมองที่กล่าวไปเมื่อกี้ เช่นในเรื่องของอาการหงุดหงิดควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้นะคะ ความจำไม่
ค่ะ
ไม่ดีอะไรเงี้ย แต่ว่า
ค่ะ
เอ่อ เท่าที่ทราบมาเนี่ยก็จะมีเด็ก เอ่อ ป่วยจาก เอ่อ อันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ เช่น เอ่อ มันจะมีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อปอดนะคะ ก็ เอ่อ มีโรคปอดอักเสบอะไรเงี้ยมาเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วทำไมเด็กขนาดนี้อะค่ะ เขาถึงสามารถเข้าถึงได้ง่ายขนาดนี้คะคุณหมอ เด็ก
ค่ะ
สิบสองสิบสาม เด็กประถมอะไม่
นะ
ไม่น่าจะเข้าถึงได้เลย
เรา ใช่ ก็จริงๆก็แปลกใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมเด็กประถมอย่างบางที่เนี่ยเป็นที่ที่ค่อนข้างที่จะห่างไกล ก็เราก็ยังไม่คิดว่า
อืม
เออ เอ่อ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะไปถึงบริเวณนั้นๆแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างที่มัน
ค่ะ
มันมีมาจากหลายทางอะค่ะ คืออย่าง อย่างออนไลน์เนี่ยอาจจะเป็นช่องทางหลักว่ามันซื้อง่ายๆมากๆเลยในช่องทางออนไลน์นะคะ สั่งแล้วก็มาส่งถึงที่อะไรต่างๆ
อืม
ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื
แล้วก็
ม
เอ่อ ตรงนี้เนี่ยเราก็คุยกับคุณครู คุณครูประถมเนี่ยค่ะ เขาก็ยกขึ้นมาทำให้เห็นภาพชัดขึ้นก็คือจริงๆพอช่วงโควิดเป็นต้นมาเนี่ยที่เด็กเขาต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อ ตั้งแต่ประถมเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องหา ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆ เพื่อที่จะให้ลูกหลานเนี่ย
อื ม
สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้ อันนั้นมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กเนี่ยเข้าถึง
ค่ะ
เอ่อ ระบบออนไลน์โซเชียลมีเดียเนี่ยได้มากมากขึ้น แล้ว
อืม
เด็กทุกวันนี้ก็เล่นโซเชียลมีเดียอาจจะเก่งกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั้นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ส่วนอื่นๆที่สำคัญก็คือเขามันมีขายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆที่เป็น เอ่อ แอบขายอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
เอ่อ หรือบางทีก็จะเป็นเหมือนผู้ปกครองคนใกล้ชิดเนี่ยใช้แล้วก็ เอ่อ ไม่รู้ว่ามันอันตรายนะ เด็กก็เอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มาจากหลายช่องทางเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ทั้งที่เป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่ว่าแหม มัน มันเข้าถึงได้ง่ายเหลือเกินนะคะ แล้ว แล้วสถานการณ์ ณ ขณะนี้หมาย หมายถึงว่า เอ่อ คนที่เขาทำการตลาดเนี่ย เขาต้องการพุ่งเป้ามาที่กลุ่มเยาวชนด้วยหรือเปล่าอะคะ?
ใช่ ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลักษณะสีสัน กลิ่นรสชาติ อันนี้ก็แน่นอนว่าพุ่งเป้าไปที่เยาวชนนะคะ อย่างอย่างสไลด์อันเนี้ยที่กำลังโชว์อยู่เนี่ย
อืม
ก็เห็นชัดๆเลยว่ามันมีข้อความที่เป็น fake news ต่างๆ ออกมาทำโซเชียลมีเดียเยอะมากๆ ว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่มวนอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
อื
แต่ว่า
ม
พอเราไปดูแหล่งที่มาเนี่ย เราก็จะรู้ว่า เอ่อ คนที่ให้ข้อมูลตรงเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ขาย
อืม
เอ่อ บุหรี่ไฟฟ้าทั้งนั้นนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ
เอ่อ เราคงต้อง อ่า มีเวลาจะดูข้อมูลต่างๆออนไลน์เนี่ย อาจจะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องด้วยว่า เอ๊ะ มัน มันมาจากแหล่งไหนอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ใน ในฐานะที่คุณหมอ ก็คือทำเรื่องของยาสูบ เรื่องของบุหรี่มา เมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเรามีวิธีที่จะทำให้เด็ก ทำให้เยาวชนเนี่ย คือถอยห่างออกมาจากบุหรี่ไฟฟ้าได้ยังไงอะคะ?
เอ่อ อันดับแรกเลยคือต้องเร่งให้ความรู้ที่เป็นข้อมูลที่ถูกต้องกับเด็กและเยาวชน ที่เขายังไม่รู้จักนิโคตินด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
ก็ให้ต้องให้ความรู้ที่ถูกต้องกับเขาเลยนะ
ค่ะ
ว่าจะความรู้อย่างเงี้ยมันจะเข้าถึงกลุ่มเด็กและเยาวชนได้ยังไงบ้างที่ ที่จะทั่วถึงทั่วประเทศได้นะคะ อย่างเมื่อวานเนี้ยก็ไป
ค่ะ
ไปร่วมงานแข่งขันนวัตกรรมของ ของนัก ของนักเรียนนะ แล้วก็มีน้องกลุ่มหนึ่งเขาก็มีไอเดียที่ดีมากๆเลยว่า เอ๊ะ ทำไมถึง เช่นอาจจะทำสื่อให้ความรู้เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าลงไปในกล่องนมโรงเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเด็ก
อ๋อ
ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นอนุบาลถึงมัธยมมสามเนี่ยเขาจะได้รับอยู่ละ แล้วก็มันก็จะเข้าถึงได้
ค่ะ
ได้ทั่วถึงเนาะ หรือจะมีช่องทางอื่นๆนะคะ อย่างถ้าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีหลายช่องทางมากที่จะทำให้การสื่อสารเรื่องโทษพิษภัยอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยลงไปถึงกลุ่มเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเกมออนไลน์ต่างๆที่เด็กชอบ เป็นรูปแบบของคลิปอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
โปสเตอร์ หรือเป็นบทเรียนที่เอาไปปรับใช้ได้ใน ใน ในโรงเรียนทุกแห่งอะไรเงี้ย ก็ก็
อืม
ต้องทำตรงส่วนนี้นะคะ อีกอันนึงที่สำคัญก็คือในเรื่องของการเร่งให้ความรู้ของคุณครูผู้ปกครองนะคะ คือ เรา พอลงไปในพื้นที่จริงๆเนี่ยจะเห็นว่าอย่างเราให้คุณครูดูรูปบุหรี่ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยคุณครูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ของพวกนี้มันคือบุหรี่ไฟฟ้าอะไร
ค่ะ อ๋อ เพราะว่ามัน มันหน้าตาสวย
มัน อ่า
น่ารัก
ใช่ทีเนี้ยเอาคือต้องต้องเร่งความรู้เหมือนสามฝ่ายเลยเนาะเด็ก
ค่ะ
คุณครูแล้วก็ผู้ปกครองเนาะให้ให้รู้เท่าทันคือหนึ่งให้รู้จักบุหรี่ว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันเป็นยังไงมันมันมีอันตรายอะไรมีสารอันตรายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
อืม
เอ่อให้ความรู้ความเคลียร์ความเข้าใจผิดต่างๆให้เข้าใจที่ถูกต้องเลยนั่นคือส่วนให้ความรู้เนาะแต่ว่าในส่วนที่มันผิดกฎหมายอยู่อันนี้เราต้องเร่งปราบปรามให้มันจริงจังส่วนหนึ่งไม่ให้ไม่ให้เด็กเข้าถึงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วใน ในส่วนของการปราบปราม แล้วใครจะต้องเป็นคนลงไปปราบปรามอะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเราที่มีเบาะแส เพราะว่าทราบว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย คือมันผิดกฎหมาย ก็เป็นเรื่องของศุลกากรใช่ไหมคะคุณหมอ?
จริงๆหลายฝ่ายที่ต้องมีหน้าที่ร่วมกันนะคะศุลกากรก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอาจารย์เข้าใจว่าศุลกากรก็อาจจะมีบทบาทอยู่เฉพาะในเรื่องของสินค้าที่นำเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็จะมีทั้งตำรวจนะคะตำรวจมีฝ่ายปกครองหรือว่าจะมีทั้งสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือกระทรวงสาธารณสุขอะไรเงี้ยค่ะหลายหลายหลายฝ่ายก็มีบทบาทที่จะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ในการที่จะบังคับใช้กฎหมายตรงส่วนนี้นะคะแต่ว่าที่สำคัญคือประชาชนทั่วไปเนาะทุกคนก็เราก็คงต้องเอ่อช่วยกันนะคะว่าเอ้ยไอ้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันอันตรายแล้วมันจะทำลายเด็กและเยาวชนของเราอะไรเงี้ยทุกคนก็คงต้องช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็แจ้งเบาะแสอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ การ การแจ้งเบาะแสนี่คือเราประชาชนทั่วไปนี่ คือแจ้งได้เลยใช่ไหมคะว่ามันมีขายอยู่ในออนไลน์ อันนี้ ๆ ๆ กับทางเจ้าหน้าที่เขา
ใช่อาจารย์อาจารย์เข้าใจว่าเขาจะมีสายด่วนสคบอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะแล้วก็มันจะมีพวกสายด่วนของหน่วยงานต่างๆนะแต่ว่า
ค่ะ อ
ตัวเบอร์โทรเนี่ยอาจจะจำไม่ได้ชัดเจนแต่ว่ามันมีอยู่นะคะสายด่วนเหล่านี้
ืม ค่ะ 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 อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง จะเป็นพลังที่จะช่วยกัน พูดถึงบุหรี่ไฟฟ้าสถานการณ์ในประเทศไทยกับต่างประเทศเนี่ย ความรุนแรงหรือว่าการเข้าถึงเยาวชนเนี่ย มันเหมือน ๆ กันไหมคะ?
ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มันมีไอ้ตัวที่เรียกว่าพอร์ตแบบใช้แล้วทิ้งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ระบาดรุนแรงทั่วโลกเนาะแต่จริงๆไอ้ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยต่างประเทศเขาระบาดมาก่อนเมืองไทย
อืม
เยอะนานหลายปีนะคะก็ยังอาจจะถือว่ายังเป็นโชคดีของเราด้วยส่วนหนึ่งที่ของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในประมาณสี่สิบประเทศทั่วโลกที่มีกฎหมายห้ามนำเข้าห้ามจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าอยู่นะคะแล้วก็มีรายงานวิจัยเขาก็ทำมาเปรียบเทียบว่าประเทศที่มีกฎหมายห้ามบุหรี่ไฟฟ้ากับประเทศที่ให้ขายได้เนี่ยอัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชนมันต่างกันไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็พบชัดเจนว่าประเทศที่มีกฎหมายห้ามตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชนเนี่ยต่ำกว่าประเทศที่ให้ขายบุหรี่ไฟฟ้าได้นะคะ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายเราก็ต้องจริงจังด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ หมาย หมายถึงว่านอกเหนือจากกฎหมายทางศุลกากรของประเทศไทยแล้วที่ห้ามนำเข้า อ อ่า คุณหมอหมายถึงว่า เราจะต้องมีการออกกฎหมายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่าอะคะ?
จริงๆเรามีทั้งห้ามนำเข้าห้ามจำหน่ายอยู่แล้วค่ะ มีทั้งของ
อืม
เอ่อ กระทรวงพาณิชย์ ทั้งกฎหมายเป็นประกาศของกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็เป็นของส-สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคที่เขามีออกมาอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คือเราปิด ปิดประตูหมดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนี่เองเนาะ
อืม
จริงอย่างหลายๆประเทศเนี่ย
ค่ะ
พอตอนนี้มีบุหรี่ไฟฟ้าระบาดหนักหนักๆขึ้นเนี่ย อย่างไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือ เอ่อ นิวซีแลนด์อะไรต่างๆเนี่ย ที่เมื่อก่อนเขาก็ให้ขายบุหรี่ไฟฟ้าได้เนี่ย ตอนนี้เขาก็เริ่มมาทบทวนแล้วว่า
ค่ะ
เฮ้ย มันต้องแบนแล้วไหมอะไรเงี้ย โดยเฉพาะแบนไอ้ตัวที่เป็นพอร์ตใช้แล้วทิ้งเนี่ย
ค่ะ
ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าเยาวชนใช้กันเยอะมากๆนะคะ ก็คือเหมือน
อืม
ทุกคนก็เริ่มจะเปลี่ยนมาเป็นในเรื่องของการห้ามมากขึ้น
อืม
นะคะ
ค่ะ ส่วนของประเทศไทยอาจจะส่วนหนึ่งที่เรื่องของบุหรี่ธรรมดาเนี่ยเราก็เข้มข้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจำกัดพื้นที่ ทำให้คนสูบก็ไม่ค่อยจะมีพื้นที่เท่าไรเวลาไปที่ต่าง ๆ แต่ว่าคนก็เลยหันมาหาบุหรี่ไฟฟ้าด้วยหรือเปล่าคะ ไม่ทราบดิฉัน
คือจริงๆตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยการสูบในที่สาธารณะก็ถือว่าผิดกฎหมายของประเทศเราอยู่แล้วด้วยนะคะ
เอ่อ อืม ค่ะ
มัน มัน มันห้ามทั้งนำเข้าครอบครองทุกอย่างมันผิดหมดอะค่ะ คือคุณสูบในที่สาธารณะก็ผิดอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ งั้นก็เราคงต้องเหมือนกับ อะไรนะ รู้จักมันให้มากขึ้นว่า บุหรี่ไฟฟ้ารูปแบบของมันเนี่ย คือมันมา มันมาแบบหลากหลายมาก ๆ ถ้าไม่
ค่ะ
ไม่รู้เท่าทันจริง ๆ แล้วไอ้รูปแบบที่มันเป็นพวกตัวการ์ตงการ์ตูนเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะคุณหมอว่า อันนี้มันคือ pod ของบุหรี่ไฟฟ้าอะค่ะ
คือมันจะมีจุดสังเกตอยู่ ก็คือมันจะมีปากที่ให้ใช้สูบได้ อย่างเงี้ย
ค่ะ
เนาะ แล้วก็ เอ่อ บาง บาง บางจุดก็จะมี บางรุ่นก็จะมีเหมือนเป็นที่ชาร์จไฟอะไรอย่างเงี้ยได้ คือมันจะมี มันจะมีจุดสังเกตไม่ใช่ตัวการ์ตูนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืม
ม ค่ะ
ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อกี้คุณวีนาพูดว่า
ค่ะ
เออ มันเราควบคุมบุหรี่มวนแล้ว บางคนก็เลยรู้สึกว่าจะเปลี่ยนมาใช้บุหรี่ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ ทีนี้จริงๆแล้วจากงานวิจัยที่เขาได้เก็บข้อมูลรวบรวมมาเนี่ย
ค่ะ
เขาพบว่าส่วนใหญ่ของคนที่สูบบุหรี่มวนแล้วเปลี่ยนไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ได้ทำให้เลิกบุหรี่มวนได้เนาะ แต่ว่ามันจะทำเป็นกลายว่าสูบทั้งบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้าเลย
อ้าว
เนาะ ซึ่งเขา
<chuckles>
คือส่วนตัวเขาเองเขาอาจจะคิดว่า อ๋อ เขาลดปริมาณสูบบุหรี่มวนลง แต่ไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าแทน
อืม
อ่า คิดว่าจะจะดีกับสุขภาพมากกว่า แต่จริงๆมันเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าการสูบบุหรี่ทั้งบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้าด้วยกันทั้งสองอย่างเนี่ย มันอันตรายมาก มากขึ้นกว่าการที่เขาสูบบุหรี่มวนเพียงอย่างเดียวด้วยซ้ำนะคะ
อืม ค่ะ แล้วบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย คือบุหรี่มวนมันก็มีเหมือนเป็นควันบุหรี่มือสองที่
อา
คนที่อยู่ใกล้ ๆ บุหรี่ไฟฟ้ามันเหมือนกันไหมคะ?
ใช่ เป็น ก็เป็นประเด็นที่กำลังจะพูดถึงพอดีเลยว่าหลายๆคนเข้าใจผิดว่า เฮ้ย บุหรี่ไฟฟ้ามันกลิ่นไม่เหม็นเนาะ มัน มันกลิ่นหอม
ค่ะ
เป็นกลิ่นผลไม้เลยนะ กลิ่นองุ่น กลิ่นสตรอเบอรี่อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เออ มันอาจจะไม่อันตรายไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากงานวิจัยก็จะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่า เอ่อ อันตรายคือควันมือสอง ไอระเหยของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันอันตรายกับต่อสุขภาพในคนที่ไม่ได้สูบ แต่ว่าไปอยู่ใกล้ๆกับคนที่สูบด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เอ่อ
อืม
อย่างก็มีงานวิจัยก็ตรวจ อย่างเช่นตรวจปัสสาวะดูสารที่เป็นสารตกค้างของนิโคติน เนี่ย ปรากฏว่าไอ้คนที่ไม่ได้สูบบุหรี่ไฟฟ้า แต่ว่าไปอยู่ห้องอยู่ใกล้ชิดกับคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ตรวจเจอสารนิโคตินในปัสสาวะเหมือนกัน ทั้งที่เขาก็ไม่ได้สูบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
นะคะ หรือว่า เอ่อ มีความเสี่ยงเพิ่มในการที่จะป่วยเป็นโรคหลอดลมอักเสบเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงประมาณ สาม เท่านะคะ
อื้อฮือ
อันนี้ก็คือจริงๆมันเหมือนเป็นมายาคติที่ ที่เราจะคิดว่า อ๋อ มันไม่มีกลิ่น มันกลิ่นไม่หอม ไม่เหม็นนะ มันอาจจะไม่อันตราย จริงๆมันอันตรายนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
สารที่มันอยู่ในไอระเหยของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ควันก็ค่อนข้างเยอะเนาะ อีกอันนึงก็คือตัวพี
อืม
เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้า หรือ พี เอ็ม หนึ่ง ที่อยู่ในไอหมอกควันไอระเหยพวกเนี้ย มัน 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 มันอันตรายนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ ก็ล้วนแล้วแต่อันตรายกว่าที่คิดค่ะ ท้ายที่สุดนี้อยากให้คุณหมอช่วยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ไอ้ความเข้าใจผิด ๆ เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย มันคืออะไรที่ทำให้มันเกิดการแพร่หลาย แล้วก็เข้าไปสู่เด็ก ๆ อะค่ะ
ค่ะ อันนี้หนึ่งก็คือการสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่สูบไอน้ำนะคะ แต่ว่าเป็นไอของสารเคมีต่างๆที่อันตรายต่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ
สองก็คือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสารเสพติดนะคะ แล้วก็มีนิโคตินซึ่งเป็นสารเสพติดในปริมาณที่สูง และนิโคตินเนี่ยมันเป็นสารพิษที่ทำลายสมองของเด็กๆนะคะ ที่ ที่ เอ่อ สมองยังอยู่ในช่วงพัฒนา เอ่อ อยู่เนาะ ยังอายุไม่ถึง ยี่สิบห้า ปีนะคะ
ค่ะ
สามก็คือความเข้าใจผิดที่ว่า เออ บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดา อันนี้เนี่ยมีงานวิจัยที่สรุปมาค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะ ว่าบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่ธรรมดาเนี่ยอันตรายไม่แตกต่างกันนะคะ
อืม
แล้วซ้ำว่าถ้าสูบทั้งบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่ธรรมดาเนี่ยอันตราย คูณเหมือนอันตรายคูณสองเลยมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
อันที่สี่ก็คือเรื่องของหลายคนยังเข้าใจผิดว่าเอ้ยบุหรี่ไฟฟ้าช่วยทำให้เลิกบุหรี่ได้อันนี้ก็ไม่จริงนะคะเพราะว่า
อืม
องค์การอนามัยโลกเนี่ยยังไม่ยอมรับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ช่วยเลิกบุหรี่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่คนจะเข้าใจผิดหลักๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องฝากถึงผู้ปกครองนะคะ ที่ติดตามจสร้อยอยู่ติดตามดูอยู่นะคะ ว่ามันอันตรายจริงๆ กลิ่นของมันเนี่ยไม่ได้ทำให้ความรุนแรงนั้นลดลงกลับหนักมากนะคะ สำหรับบุหรี่ไฟฟ้าที่มาในรูปลักษณ์ต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้จสร้อยต้องขอบคุณคุณหมอมากค่ะ ที่มาให้ข้อมูลดีๆกันแบบนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ ก็อันตรายมากกว่าที่คิดจริงๆค่ะ สำหรับบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ก็ต้องเรียกว่าศึกษาข้อมูลกันมากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหลานที่กำลังจะเข้าไปลิลองนี่นะคะ นะคะ จะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ สำหรับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ส่วนรายการหมออาสากับจสร้อยในวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ